สวัสดีครับอยู่กับผม Ter Mccree Ter นะวันนี้มาอยู่กับเกม Marvel Super War นะครับ มาลงแรงค์กันเกมนี้ เกมนี้มากับ ช่อง Tian jirapat นะ นะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องครับด้วยนะ วันนี้มาลงแรงค์กัน เขาเล่น Ancient One นะ ส่วนเราก็บวกกันตรงกลางไป มาจับเลนเราดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันเข้าป้อม นะครับ ตีคลิปธรรมดา แครี่เราไม่มี ไม่ใช่ไม่มีมันไม่กลับเลน เนาะ นะครับไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็นั่งรอแครี่เรา วันนี้มากับ ช่อง Tian jirapat นะ ไม่รู้ถ้าพูดผิดเปล่านะ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะ เขาเล่นเก่งมากดูแล้ว เล่นเก่งกว่าเต้ยอีกมั้ง เมื่อจะใช่เหรอ วันนี้มาให้เขาแบก นะครับ มา รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้อาบน้ำเกมนี้ ไม่เป็นไรมาดูช่องเตอร์ นะ แล้วก็ยืนเลนปกตินะครับ ทำไมตายอ่ะ แลกกันหนอข้างบน คอลซัส พุ่งมาอย่างนี้เลยอ่ะ มันหนาคอลซัสอ่ะ เลือดสีแล้วจ้า เลือดสีแล้วทุกคน จับตัวอะไรดีอ่ะ เอารองเท้าก่อนแล้วกัน จับตัวอะไรดีครับทุกคน น้องเทียนก็อยู่ข้างบนเนาะ อยู่ข้างบน เจอกับวอไทเกอร์มาครับวิ่งออกกัน เข้ามาอย่างนี้ก็จับเลยสิครับ ตายไปโอเค วิชั่นถอยก่อน ไม่ไหว ฮอกอาย ไม่โดนนะเสียดายฮิวแมนทอสพายสกิลไม่โดน เสียดาย มิทิโอครับ สลับตัวไปได้ แล้วก็หิวให้เพื่อน นะ ก็ซื้อรองเท้ามา เก็บฮิวก่อนแล้วก็ฮิวให้เพื่อนไป ข้างบนดูเหมือนจะ ไล่หลังป้อมกันแล้วเนาะ มาครับ ได้ด้วยข้างบน ส่วนข้างล่างเราก็โดนกดยับยับเลย มาฮอกอายว่าไง แล้วก็ฮิวเพื่อนไป มาครับ เอามาอย่างนี้โดนจับรอบสองดีครับโคลซัส โอเคแองเจิลได้มิทีเรียลไป มานาเราก็จะหมด โคลซัสก็พิมพ์มาแต่อ่านไม่ออก
Enemy hero missing.
มันภาษาจีนนะเนาะ
Attack.
แล้วก็เสียกัน มานาก็จะหมด อะไรกันครับเนี่ย โอเคได้อยู่
Protect allied turret. Retreat.
ขอกลับหน่อย นะครับเจอคนว่าซัดอีกแล้วเหรอ มา แล้วก็ ซับให้มิชชั่นไปนะ รู้สึกว่าน้อง เทียนจะลงคลิปวัน เสาร์กับอาทิตย์นะครับอย่าลืมไปดูกันเนาะ ใช่ป่ะ เขาเพิ่ง จะกลับมาลงนะครับหลังจากมีปัญหาเรื่องเมมเต็ม ใช่ป่ะเมมเต็มป่ะเปิ้ลก็ไม่รู้เหมือนกัน
Has been defeated.
โอเคได้ไปอีกแล้วข้างบน
An ally hero has been
มิเทโอก็เก็บน้องเทียนไปได้นะครับ เราก็เอาซับให้วิชั่นกัน ไม่น่าเลย อย่างเช่นวันบอก ฮ่าฮ่าฮ่า เกิดอะไรขึ้นนะก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้มอง มา แล้วก็ซับให้วิชั่นไป ได้ป้อมไปนะครับป้อมบน วิชั่นก็ยิงว่าวไปหนึ่งที จับคนจับไม่โดนนะ เตอร์ตาย กดฮิวไป เมื่อกี้ถ้าจับโดนห้องอายตายไปแล้วนะ เข้าไปถึงบนเลยเหรอเพื่อน รู้ตัวตายใช่ป่ะ
Victory streak.
ไม่น่าเลยเธอตามไม่ทันเมื่อกี้โทษที
Shut down.
เอาปั๊บมันครับ ห้องอายว่างมา จับห้องอายไป เป็นไง ตายห้องอายตายอยู่ เข้ามาต่อ เมื่อกี้โดนโทรศัพท์ต่อยตายไม่ให้ต่อยที โดนสอบโทรศัพท์ตาย เทดอยมิชชั่นยิงไม่โดนอีกแล้ว เฟรแมนมานะครับ ไงต่อ ต้องเทียนบัวอยู่ข้างบน ได้ด้วยอ่ะ เตอร์ก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย
Hero has been defeated.
สลับกัน กดจบกดจับ
You have underestimated me.
จับแล้วมันสลับตัวทันนะ เป็นน้องไม่น่าจับเลยเมื่อกี้ มาครับ ถ้าเสียงพัดลมเข้าขอโทษด้วยนะทุกคน นะครับเราเข้าเคลียร์คลิปกันนะ ตัวนั่นตีอีกแล้วน่ารำคาญมากเลย ตรงกลางก็บวกกันอยู่ไม่ใช่ตรงกลางเลยในป่า มัน skill ผิดทางอีก เองเจอตายเลย นะครับกดทิ้งไป เราจะไล่จริงเหรอ ก็ตายเองอะ ไม่ต้องไล่หรอกมั้ง
Has been destroyed. Attack
มันไม่ตาย เดี๋ยวเราตายเองถอยกัน
Attack fast. Retreat.
มาเจอกันเรา ข้างบนก็บวกกันอีกแล้วอ่ะ บวกไม่พักเลยเตอร์ก็อยู่ข้างล่างอย่างเดียวเลย
Has been defeated.
ยังเชื่อว่าก็ตายอีกแล้วนะ นะครับ
Protect Mantis. Protect Mantis.
Did you know I have mastered martial arts?
มากันครับเนี่ย ตัวเตอร์ยังไม่ได้ช่วยอะไรใน เกมนี้ กลัวพาดาวน้องเขาลดมากเลย ถ้าใครเล่นกับเตอร์นะครับเตรียมดาวรถไว้เลยเนาะ กลัวไม่กล้าจับ กดทิ้งไปจับวอลไทเกอร์ก็ได้อะ
Attack.
อย่างเช่นมันมาแล้ว เราไปกันหมดแล้วเพื่อนเพิ่งมา ได้ไหมอ่ะ
Enemy turret has been destroyed.
จะต่อเองมาล่ะ ไม่น่าได้
Retreat.
ถอยมาก่อนถอยก่อนเพื่อนนะ เราตายเอง โอเคฮิวให้
Assemble.
นะครับ
Attack Surtur!
เอาเจอเธอกันเพื่อนเอาเจอเธอกันดีกว่าจะได้จบไปเลย
An enemy hero
เดี๋ยวมันเกิด เดี๋ยวตายหมด มาฮิวฮูวิชั่นไป
Attack Surtur! Attack Surtur!
ได้นะ อย่างเช่นวันนอกให้อยู่ เดี๋ยวเราไปเอามานาแป๊บหนึ่ง อย่างเช่นวันนอกให้อยู่ โอเคยังอยู่ อย่างน้อยก็ล่อให้ได้ นะครับ เรายังไม่ได้ตัดเลือดเลยนี่ มา ครับ เห็นแล้วเมื่อกี้ดีมากเลย มันจะได้ไม่มา แย่งเจอกัน บวกกันอีกแล้วอ๋อเราเพิ่งไล่ตัดเลือดเองเพื่อน ต่อไปเราจะจะออกรีมานานะ ก็จับไม่ทันอีกแล้ว มา วอเทเกอร์เหรอ ไม่รู้ติอย่างเช่นวันเข้าแล้ว จับไม่โดน จับโดนนะจะจับโดนใครอ่ะ ไม่รู้ฮอกอายยิง มันตายไปแล้ว มันถอยไปเนี่ย เรากดฮิวให้อ่ะ โดนรัวๆเลย รอดนะรอด เสียดายเมื่อกี้ ถ้าไม่มีฮอกอายถ้าจับฮอกอายโดนนะ ตายไปแล้ว เราก็ไม่ได้ช่วยเหมือนเดิม กันป้อมดีกว่า เจอวอเทเกอร์อีกแล้ว ทำไมป้อมตีเตอร์อ่ะ เพื่อนมาหน่อยดิ พิชันก็ได้มา ตาย ทำไมเมื่อกี้มันไม่จบอ่ะ เกือบจบแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
Hero has been defeated.
Ter บินอะไรเนี่ยเอาตัวไปแมนมา จะตายอีกรอบมาเตอร์
Retreat. An ally hero
ใจเย็นๆเพื่อน ตายแน่ไปตาย
Retreat.
ไปช่วยเอาเสียหน่อย มา damage เราเบามากเลย
Shut down.
ไม่กล้าออก damage สด
Glad you're on our team.
นะครับ ฮิวเพื่อนไปก่อน
Assemble.
ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลย
Assemble.
ให้ชื่นวันรับไปแล้วตายไหมอ่ะ
Assemble. An ally hero
ไม่น่ารอด เข้าไปแบบนั้น อยากเอาไซเทอร์
Protect.
ออกกันเวทนะทุกคน เวทมันแรง มิดทีเรโออะ เราได้เฉย
Attack.
ไม่ใช่ข้างบนติดตรงกลาง
Enemy hero has been
นะครับ กดฮิว มา จบแล้วนะ ศัตรูยอมแพ้โอเค ก็ยังไม่จับใครเลยกับหลอมตอนนี้บ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Tian jirapat ด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย